สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสู่ขู่สู่คนมาพบมาพ้อกับช่องสาวอุบลคนบ้านนาคนเก่าคนเดิมค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้สาวอุบลสิมา นี่ค่ะต้นไม้ สิมาถางหญ้าให้พ่อใหญ่ แต่ว่า สาวอุบลลืมขาตั้งกล้อง อย่าว่ากันเนาะ อาจสิเห็นแบบ นิดๆหน่อยๆเด้อพี่น้อง อาจสิเห็นแบบบ่อันนี้นะคะ เดี๋ยวสาวอุบลสิ แก้แขก่อน สิเห็นบ่นอ เห็นกันบ่นอ สิไปถางหญ้าก่อนเด้อพี่น้องข้าวเดี๋ยวบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาค่ะ โอเค เดี๋ยวขอถางหญ้ากันนะคะ อาจสิมุมไกลนะคะ พี่น้องค่ะ โอ้ย เมื่อยพี่น้อง แดด ได้ครึ่งหนึ่ง ค่ายพอดีใส่กางเกงขาสั้นมาเนาะ เมื่อย เนี่ยค่ะ เป็นถาดพ่อใหญ่ พ่อใหญ่อยู่นี่ นะคะ เพราะว่า สาวอุบลก็ว่าสิบ่ได้ มา เฮ็ดดูเพราะว่าหยัง เพราะว่าบางเทื่อบางทีถ้าเกิดมีโอกาสก็สิได้เดินทาง กลับแล้วก็สิบ่มีไผเข้ามาเฮ็ด นะคะ ก็สิรก นะคะ ก็สิรกอื้อคือขึ้นจั่งซี้นะพี่น้อง แต่หมู่หนูบ่รู้ว่ามันขึ้นแต่ของพ่อใหญ่คนของคนอื่นมันก็ขึ้นแบบขึ้นอยู่แต่ขึ้นแบบธรรมดา แต่นี่ของพ่อใหญ่นี่รกอย่างคักเลย บ่มีไผมาเฮ็ด คนอื่นเขาก็บ่ได้เฮ็ดค่ะแต่เขาก็ปล่อยแบบ ธรรมดาล่ะแต่ว่ามันก็บ่ขึ้นหญ้าอันนี้ขึ้นดีขนาด พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ สาวอุบลก็สิมีโอกาส มา เฮ็ดนี่แล้วก็สิ ขอ ตอบ ประเด็นนะคะ ขอตอบประเด็นที่ สาวอุบลห่างหายไป นะคะมามาเปิดใจว่าเอาสั้นๆซะแต่ว่าสาวอุบลสิขอเป็นคนคนละคลิปนะคะพี่น้องค่ะแต่ก่อนอื่นก็ขอโทษขออภัยที่ห่างหายไปแล้วก็ยอดมันก็ตกยอดเบิ่งก็ตกเนาะพี่น้องขอขอ ขอเป็นให้เป็นกำลังใจให้สาวอุบลแหน่เด้อพี่น้อง ให้สาวอุบลสู้ต่อไปนะคะ บ่ว่าสิอยู่บ้านหรืออยู่ อยู่ไสก็ตามนะคะแต่ช่วงนี้ก็สิยุ่งๆเพราะว่า ยุ่งเพราะหยังยุ่งเพราะโควิด เนาะพี่น้องโควิดเพราะว่าอั่นเด็กน้อยมันมากักตัว อันนี้บ้านสาวอุบลเด้อค่ะ บ้านบ้านสาวอุบลที่เพิ่นเพิ่นจัดให้กักตัวแต่ว่าตอนนี้บ่มีคนอยู่ นะคะอาจเที่ยงเที่ยงก็สิมีคนมาสาวอุบลก็เลยมาอันนี้พ่อไว้แล้วก็ข้างนั้นเป็นอันนี้เป็นเป็นเป็น ที่พัก ญาติ นะคะที่หม้องพักญาตินั่นล่ะแต่อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเมรุ นะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวสาวอุบลสิชี้ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งแต่คลิปนี้นะคะพี่น้องค่ะสาวอุบลขอเวลา ทำความสะอาด ให้พ่อใหญ่ก่อนนะคะพี่น้องค่ะเพราะว่าสาวอุบลก็บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาแล้วก็ทำความสะอาดแล้วสาวอุบลสิมาถ่ายให้เบิ่งนะคะโอเคค่ะพี่น้องค่ะขอตัดคลิปไว้ส่ำนี้อยู่ดีมีแรงสุขุสุคนเป็นกำลังใจให้สาวอุบลฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวอุบลนำแหน่เด้อพี่น้องค่ะสาวอุบลก็พยายามสิสู้พยายามใจพยายามสิแข็ง อะไรที่มัน มันบั่นทอนจิตใจอยู่ก็พยายามสิ เฮ็ดให้ตัวเจ้าของให้เข้มแข็งนะคะ พี่น้องค่ะ อืม ก็บ่มีไผอยากพ้อทุกสิ่งทุกอย่าง โอเคค่ะ พี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามสาวอุบลแหน่เด้อพี่น้อง เบิ่ง <coughs> ขออภัยค่ะ เบิ่งคลิปก็กดติดตามให้นำแหน่ <coughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ <coughs>